สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะเล่มนี้นะเอาล่ะนะในระหว่างนี้ให้เด็กๆไปเตรียมหนังสือคณิตศาสตร์มานะคะนอกจากเตรียมหนังสือแล้วเด็กๆจะต้องเตรียมอะไรอีกลูกเตรียมดินสอเตรียมยางลบมานะคะดูซิว่าเอ๊ะเด็กๆจะเตรียมมาหรือยังนะคะครูแตนในระหว่างที่ครูแตนรอเด็กๆนะคะครูแตนก็จะเปิดหน้าจอของครูแตนไปด้วยนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันไปในเรื่องของการบวกนั่นเองแต่ว่าการบวกอันนั้นมันไม่มีทดนะคะรอบนี้นะคะของครูแตนจะเป็นเรื่องของการบวกที่มีทดเอ๊ะแล้วการบวกที่มีทดนั้นมันเป็นอย่างไรล่ะคุณครูนะคะเอาละเราลองมาดูนะคะการบวกที่มีทดก็คือการหาผลบวกของจำนวน2จำนวนนะคะโดยการตั้งบวกต้องเขียนตัวเลขในหลักเดียวกันให้ตรงกันอันนี้คือหลักของเขาเลยนะเวลาเขียนตัวเลขต้องเขียนให้ตรงกันแล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันนั้นมาบวกกันโดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยตามลำดับนะคะแต่ในกรณีนี้เขาบอกว่าถ้ากรณีผลบวกในหลักหน่วยนั้นเป็น10หรือมากกว่า1 10เนี่ยต้องทด1 10ไปไว้ในหลัก10โอ้มันเป็นยังไงล่ะคุณครูหรือถ้ากรณีมีผลบวกในหลัก10เป็น100หรือมากกว่า100ต้องทด100ไปรวมกับจำนวนในหลักร้อยเอาพูดอย่างนี้เด็กๆงงแน่ๆนะเอาครูแตนเลยลองดูนะเอาลองดูพร้อมกันนะเขาบอกว่าลองดูตัวอย่างก่อนนะ107บวก112นะ107บวก112 107เวลาเราเขียนนะ1 1อยู่ในหลักร้อยเขียน1นะคะ1อยู่ในหลักร้อยเขียน1 1นะ0อยู่ในหลัก10เอา0มาไว้ตรงนี้7อยู่ในหลักหน่วยเอา7มาไว้ตรงนี้นะคะอย่าลืมบวกใส่เครื่องหมายบวกซะด้วยนะคะบวกอะไรบวกอะไรนะบวกกับ128 128 1อยู่ในหลักร้อย2อยู่ในหลัก10เอาให้ตรงกันนะคะ8อยู่ในหลักหน่วยเอามานะคะแล้วก็เขาบอกว่ากติกาเหมือนเดิมเลยนะคะกติกาเหมือนเดิมบวกจากข้างบนลงข้างล่างนะโอ้ข้างบนลงข้างล่างนะคะแล้วก็ข้างหลังไปข้างหน้านะคะข้างบนลงข้างล่างข้างหลังไปข้างหน้านั่นหมายความว่าหลักไหนหลักหน่วยก็เอามาบวกกับหลักหน่วย10หลักบวกกับ10นะหลักร้อยก็บวกกับหลักร้อยนะข้อที่1 7บวก8ได้เท่าไหร่ลูก7บวก8ได้15ใช่ไหม15อ้าว15นะ15ให้ใช้เฉพาะเลข5มาเติม 1 1 10 10มันอยู่ในหลัก1มันอยู่ในหลัก10เอา1ไปไว้ข้างบนในหลัก10นะคะทดไว้1นะแล้วเอาตัวเลข3ตัวนี้มาบวกกันนะก็คือ1บวก0บวก2 1บวก0บวก2เท่ากับ3นะคะหลักร้อยมั่งหลักร้อยก็คือ1บวก1เท่ากับ2ดังนั้นคำตอบที่ได้นะคำตอบที่ได้ก็คือ235นั่นเองนะ235อ้าวลองอีกหนึ่งข้อนะอ้าวงงนะลองดู395นะเพราะว่าในแต่ละข้อเขาจะไม่เขียนว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยให้เด็กๆไม่มีให้เด็กๆเขียนเอาเองนะเวลาเขียนตัวเลขให้ตรงกันนะอย่างเช่น395 3 395นะคะ395ก็เขียน395นะคะ395เลขบวกต่อไปนะอย่าลืมบวกอะไรบวก268 202อยู่ในหลักร้อยเอามาให้ตรงกันกับหลักร้อย6อยู่ในหลักสิบเอามาให้ตรงกับหลักสิบ8อยู่ในหลักหน่วยเอามาให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเด็กๆเขียน3นะคะเด็กๆเขียนตัวเลข ที่395บวกกับ268ตัวเลขมันไม่ตรงกันบวกยังไงก็ไม่ได้ลูกนะคะดังนั้นเวลาเขียนให้มันตรงนะคะเขียนหลักให้มันตรงนะ เวลาบวกจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะบวกจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะหลังมาหน้าก็คือ หลังมาข้างหน้านะคะโอ้ยนะเอาด้านหลังมาข้างหน้าแล้วก็บวกจากบนลงล่างนั่นเองหลักการง่ายๆลูกเหมือนครั้งที่แล้วเลยเริ่มจาก5บวก8 5บวก8ได้เท่าไหร่ลูก8แล้ว9 10 11 12 13 13นะคะ3อยู่ในหลักหน่วยเอาไว้หลักหน่วย นะ1อยู่ในหลัก10เอาขึ้นมาไว้ที่หลัก10นะคะแล้ว นะคะ แล้วไปไหนแล้วนะคะนะ เอาเลข3ตัวนะเอาหลัก10ทีนี้บวกหลักหน่วยแล้วนะทีนี้บวกหลัก10มี1บวก9นะ1บวก9ได้10 10บวก6ได้16ล่ะทีนี้เอาคุณครูแล้ว16ทำยังไงล่ะนะคะ16 16ก็ โอ้ย16นะคะ16ก็เอาทำไม16เอา6ไว้ก่อนนะแล้ว1มาทดด้านหน้าเห็นไหมคะ16ทดไปเรื่อยๆทดทีละหลักนะคะเอาต่อไปหลักร้อยมั่งมันมีอยู่3เลขเอาเลข1บวก3ได้4โอ้ไม่ใช่16 4ใช่แล้ว1บวก3นะคะ1บวก3ได้4 4บวก2ได้6นั่นเองนะคะดังนั้นข้อนี้คำตอบคือ663นะคะทีนี้เด็กๆลองมาดูดีกว่าลองมาดูของจริงกันนะคะเด็กๆลองเปิดไปที่หน้าเอาหน้าอะไรดีหน้าที่68ลูกหน้า68นะคะหน้า68ทีนี้หน้า68นั้นนะคะเขามีตัวเลขให้2ตัวนะคะถ้าเด็กๆงงกับตรงข้างล่างตรงนี้นะคะงงกับอันนี้เอ๊ะอะไรก็ไม่รู้ครูงงหมดเลย เด็กๆก็มาดูเลขอันนี้ก็แล้วกันนะเอาตัวเลขพวกนี้มาเติมนะเอานี้มาเติมตรงนี้นะคะ เอาเริ่มจากอะไรก่อนดี264เริ่มจาก2อยู่ในหลักร้อย6อยู่ในหลัก10 4อยู่ในหลักหน่วยบวกด้วยเลขอะไรลูกเห็นไหมคะเลขอะไร16นะคะ16 1อยู่ในหลัก10 6อยู่ในหลักหน่วยนะคะ16กลายเป็นเท่าไหร่ บวกกันนะบวกกันนะคะทีนี้เวลาบวก6ข้างบนลงล่างนะหลังไปหน้าบนลงล่างนะคะ4บวก6ได้4บวก6ได้10เก่งมากใส่0ทด1นะ0ทด1เอาเลข3ตัวแล้วหลัก10แล้ว1บวก6ได้7 7บวก1ได้8นะคะ ต่อไปหลักร้อยล่ะ2บวกอะไรไหมไม่มีดึงลงมา ข้อนี้คือ280นะคะเอาละทันไหมลูกทันไหมข้างล่างแล้วนะข้อข้างล่างแล้วนะถ้าข้างบนตรงนี้ตรงตัวหลักเห็นไหมคะแผ่นร้อยกับหลักสิบเห็นไหมคะแท่ง10มองงงเอาตัวเลขมาเลยลูก157บวก233เวลาเขียนเอาเลขมากตั้งนะคะเอาเลขมากตั้งเอาเลขอะไรดีเลขมากคือ233เห็นไหมคะ2อยู่ในหลักร้อย3อยู่ในหลัก10 3อีกตัวหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยเอามาให้ตรงนะคะบวกด้วย150อะไร157นะคะ157ทีนี้157ทำอย่างไรล่ะนะคะเอาตัวเลขข้างบนนะคะตัวเลข บนลงล่างหลังไปหน้านะ3บวก7ได้10เก่งมากใส่0ทด1นะคะ ต่อไปหลัก10มี3ตัวแล้ว1บวก3ได้4 4บวก5ได้9เก่งมากนะคะต่อไปหลักร้อยล่ะหลักร้อยมี3บวก1เอ้ย2บวก1ขอโทษ2บวก1ได้3นั่นเองนะคะโอเคนะผ่านนะได้ยังลูกน่าจะได้แล้วเนาะเอาละเราลองหน้าถัดไปดีกว่านะคะหน้าถัดไปเหมือนกันนะคะ ข้อความเดียวกันนะถ้าดูตัวดูรูปไม่รู้เรื่องนะเอาอันอื่นมั่งก็ได้นะเอาอันอื่นมั่งก็ได้ เอาละดูตัวเลขข้างบนแล้วกันนะ256บวกด้วย172 256กับ172เลขมากตั้งก็คือ256เห็นไหมคะ2อยู่ในหลักร้อย5อยู่ในหลักสิบ6อยู่ในหลักหน่วยบวกด้วย172นะคะบวกกันนะข้างบนลงข้างล่างหลังไป หน้านะคะบวกกันได้เท่าไหร่ดีนะคะบวกกันได้เท่าไหร่ดี6บวก2ได้8อันไหนที่มันไม่มีทดไม่ต้องใส่ทดให้มันนะลูกไม่มีทดไม่ต้องใส่นะคะต่อไป5บวก7ได้1212ทำยังไงล่ะทีนี้เอา2มาใส่เอา1ไปใส่ตรงนี้ทดเข้าไปข้างบนนะ1ทด1ดังนั้น เลขหลักร้อยมี3ตัวแล้วนะคะ1บวก2ได้3 3บวก1ได้4นะคะได้ไหมลูกได้ไหม ได้เนาะทันอยู่นะเอาละต่อไปนะคะเลขอะไรดีเลขอะไรดี เลขอะไรดี อ้าว342บวก399เอาตัวเลขมากตั้งอยู่ไหนดีเลขมาก399นั่นเองบวกด้วย341นะคะที่จริงแล้วหลักการมันเป็นแบบนี้ก็คือเอาเลขมากตั้งนะคะแต่ว่า ถ้าเด็กๆลืมในการบวกอนุญาตนะจะเอาเลขน้อยตั้งก่อนก็ได้นะแต่ถ้าเป็นการลบไม่ได้นะลูกนะ <laughs> อันนี้เฉพาะการบวกนะลูกการบวกอนุญาตให้เอาเลขน้อยตั้งขึ้นก่อนก็ได้นะคะเอาทีนี้ต่อไปนะคะเราลองบวกล่ะทีนี้บวกยังไงดี เอาเลขอะไรดีลูก บนลงล่างซ้ายหน้าหลังไปข้างหน้า9บวก1ได้10ใส่10เลยได้ไหม ใส่10แบบนี้เลยได้ไหมไม่ได้นะคะใส่10ไม่ได้นะ10ก็คือใส่อะไรนั่นเองใส่0ค่ะเอา1ไปไว้ข้างบนนะทดเอาไว้นะคะดังนั้น9บวก1ได้10 10บวก4ได้14 14อีกแล้วทำยังไงล่ะก็ใส่เลข4ใส่10เลข1ตรงนี้ไปทดอยู่เลขข้างหน้า นะคะเอาละได้3ตัวแล้วนะ1บวก3ได้4 4บวก3ได้7นั่นเองคำตอบคือ740นะคะทันไหมลูกทันไหม ทันเนาะเอาละถ้าใครไม่ทันอนุญาตให้หยุดก่อนแล้วมาเขียนให้ทันครูแตนนะคะเอาละทีนี้หน้าถัดไปนะคะหน้าถัดไปอันนี้ ครูแตนจะทำให้ดูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้จะให้ทำเองนะจะพาทำอยู่2ข้อที่เหลือนะคะที่เหลือจะให้เด็กๆทำเองนะโดยที่ข้อที่1กับข้อที่2พาทำพร้อมกันนะเอาดูกันนะเวลาบวกจากบนลงล่างนะคะจากหลังไปหน้านั่นเองนะคะเริ่มจากหลักหน่วยเสมอนะอย่าบวกจากข้างหน้ามาข้างหลังไม่ได้นะคะบวกจากหลักข้างหลังไปข้างหน้าดังนั้น8บวก4เท่ากับ10 2ใส่2ทด1ค่ะ นะคะต่อไป1บวก6ได้7 7บวก2ได้7บวก2ได้9นะคะ ต่อไป1บวกอะไรไหมคะไม่ดึงลงมาเลยนะดังนั้นข้อนี้ได้คือ192นั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อที่2เหมือนเดิมเลยหลักการเดียวกันบนลงล่างหลังไปหน้าแต่อย่าลืมว่าคำตอบที่ได้192นั้นเอามาเขียนตรงในช่องนี้ด้วย192โอเคนะคะ เอาต่อไปค่ะข้างบนลงล่างก็คือ5บวก5ได้10ใส่0ทด1ต่อไปหลัก10แล้วบวกหลัก10แล้ว1บวก3ได้4 4บวก4ได้8ต่อไป2บวกอะไรไหมไม่ดึงลงมานะคะคำตอบที่ได้คือ280เอามาใส่ตรงช่องสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้ อาจารย์จะให้เด็กๆทำเองในข้อไหนดีนะคะข้อนี้นะคะข้อที่3ทำเองข้อที่4ทำเองนะทำเอง ลองทำเองข้อที่4ก็ลองทำเองดูซิง่ายมากแต่ครูแตนจะมาทำข้อที่5ให้ดูนะคะข้อที่5 มันไม่มีนะคะเขาไม่ได้เขียนมาให้นะให้เด็กๆเขียนเองเวลาเขียนเองนั้นนะคะให้เขียน ให้ตรงหลัก นะคะอย่างเช่น263บวก387ก็เขียน387บวกด้วย เลขอะไรลูก263นะคะเขียนให้มันตรงกันนะคะ7ตรงกับ3 8ตรงกับ6 3ตรงกับ2เห็นไหมคะหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลัก10ตรงกับหลัก10หลักร้อยตรงกับหลักร้อยนะแล้วเอา2เลขนี้นะ2บรรทัดนี้มาบวกกัน นะคะ หลักการเดิมบนลงล่างหลังไปหน้า7บวก3ได้7บวก3ได้เท่าไหร่ดี7บวก3ได้10ใส่0ทด1นะคะ1บวก8ได้9 9บวก6ได้9บวก6ได้เท่าไหร่9บวก6ได้15ใส่5ทด1นะต่อไปหลักร้อย1บวก3ได้4 4บวกอีก2ได้6คำตอบที่ได้คือ650นะก็เอา650มาเติมตรงนี้อย่าลืมนะคะดังนั้นข้อที่จะให้ทำอีกมีอีกแล้วข้อ6ทำเอง ทำอะไรอีกข้อ7ทำเองตายแล้วเยอะเหลือเกินคุณแตนข้อ8ทำเองนะดังนั้นครูแตนให้เด็กๆทำเองอยู่ทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะ5ข้อด้วยกัน อ้าวครูแตนให้ทำ หน้าที่70นะครูแตนจะเขียนโน้ตไว้ให้นะหน้าที่70นะงาน คณิต นะ EP 5นะคะ ทำ หน้า70นะคะข้ออะไรบ้างนะเมื่อกี้นะหน้าข้ออะไรนะเมื่อกี้จำได้ไหมจำได้ไหม ทำข้อที่ เดี๋ยวหันไปดูก่อนนะ จะลืมซะก่อนนะหน้าข้อที่3ข้อที่4นะข้อที่3ข้อที่3 ข้อที่3ข้อที่4นะข้อที่3ข้อที่4ข้อที่6ข้อที่7และข้อที่8โอ้โหทำ5ข้อนะทำ5ข้อนะแต่คิดว่าเด็กๆสามารถทำได้แล้วนะลองดูนะแต่ถ้าไม่เข้าใจให้ลอง ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยเอามาส่งครูแตนนะครับเอาละเอาละนะแต่ถ้าใครไม่เข้าใจ โทรมาหาครูแตนได้นะเดี๋ยวครูแตนจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบเอาละนะคะวันนี้รบกวนเวลาเด็กๆเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย